อยากรู้เหลือเกิน
เฮ้ยคุณเก๋ คุณเก๋ เก๋ เก๋อย่าทิ้งผมไปเก๋ เก๋ เก๋เก๋อย่าเป็นไรนะคุณเก๋ เก๋ เก๋ คุณเก๋ คุณเก๋คุณเก๋อย่าทิ้งผมไปคุณเก๋ คุณเก๋ คุณเก๋ น้องเก๋เก๋ น้องเก๋ น้องเก๋ เลินน้องเก๋เป็นไงบ้าง น้องเก๋ น้องเก๋ น้องเก๋ฟื้นสิคะน้องเก๋
น้องเก๋
น้องเก๋ น้องเก๋ น้องเก๋ฟื้นแล้ว น้องเก๋ น้องเก๋ปลอดภัยแล้วนะคะ ปลอดภัยแล้วนะ โอ้ ปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้ว ไปเดี๋ยวพี่พาขึ้นไปเช็ดตัวหน่อย
ไป ไหวไหม
มา จับคอพี่ไว้
เป็นไงบ้างล่ะ
ไม่เป็นไร
เธอคงยังไม่ทราบว่าอีกไม่นานเนี่ยเชิงชาญก็ต้องย้ายไปอยู่กรุงเทพ
พลอยไม่ทราบเรื่องนี้หรอกค่ะคุณเชิงชาญไม่ได้บอกอะไรพลอย
นั่นสินะแต่ชาญก็คงไม่อยากให้เธอต้องคิดมาก อีกหน่อยเนี่ยเชิงชาญก็ต้องแต่งงานคุณเก๋ ซึ่งฉันอยากให้เธอยินดีกับเขาสองคนด้วย
เออคือ พลอย พลอย
ตาชาญกับคุณเก๋เนี่ยคือคู่ที่เหมาะสมกันมาก ถ้าเธอยังคิดว่าตาชาญมีบุญคุณที่ช่วยสนับสนุนให้เธอมีงานการทำอยู่ทุกวันนี้ เธอก็อย่าเหนี่ยวรั้งเขาไว้เลย
พลอยไม่คิดจะเหนี่ยวรั้งคุณเชิงชาญ
ถ้าเธอไม่คิดอย่างนั้นเธอก็ควรจะถอยห่างออกไปจากชีวิตตาชาญซะ ตาชาญกับคุณเก๋เนี่ยเขาสนิทสนมกันมาตั้งแต่เด็ก ซึ่งความสัมพันธ์ของทั้งสองคนเนี่ยมันลึกซึ้งเกินกว่าความเป็นพี่น้อง ไม่ได้ฉาบฉวยเหมือนอย่างที่ตาชาญรู้สึกกับเธอ ฉันหวังว่าเธอคงเข้าใจนะ
คุณเชิงชาญ พลอยไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวแบบนั้นหรอกค่ะ พี่เพลิน
คิดอะไรอยู่
พี่เพลินรู้หรือเปล่าว่าพ่อพี่เก๋มาพังงา
เจอกันแล้วล่ะ พลอยไม่เป็นไรนะ
พลอยไม่เป็นไรจ้ะพลอยสบายดี
โธ่ลูกเก๋ รีบรีบเข้าไปข้างในเลยค่ะเดี๋ยว
ครับ
เข้าไปเลยค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ เดี๋ยวค่ะคุณเพลิน คุณยังเข้าไปไม่ได้ ฉันมีเรื่องอยากจะขอคุยกับคุณหน่อย
ผมว่าตอนนี้ยังไม่เหมาะครับผมอยากรอดูอาการคุณเก๋ก่อน
ตอนนี้ละเหมาะที่สุด เรื่องนี้สำคัญมากสำหรับคุณเก๋และครอบครัวของเรา คุณเพลินเรื่องระหว่างคุณกับคุณเก๋มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ หญิงผู้สูงส่งจะมาหลงรักผู้ชายที่ยากไร้ มันมีแต่เฉพาะในนิทานหลอกเด็กเท่านั้น
นี่คุณพยายามจะบอกอะไรผมครับเนี่ย
คุณเก๋เป็นทายาทนักธุรกิจพันล้าน จะมาตกลงปรงใจกับคนอย่างคุณน่ะเหรอ ถ้าคุณคิดแบบนั้นก็แสดงว่าคุณเป็นผู้ชายที่เห็นแก่ตัวที่สุด
แต่ เราสองคนรักกันนะครับ
คุณคิดว่าแค่ความรักจะทำให้คุณสองคนไปกันได้ตลอดรอดฝั่งงั้นเหรอ คุณไม่มีอะไรที่เทียบคุณเก๋ได้เลย ไม่ว่าชาติตระกูลฐานะหรือว่าการศึกษา แล้วคุณจะให้ในสิ่งที่คุณเก๋ต้องการได้ ปล่อยคุณเก๋ไปเถอะ คุณเก๋มีคนที่เหมาะสมอยู่แล้ว ถ้าคุณยังเหนี่ยวรั้งคุณเก๋ไว้คุณจะทำให้เขาตกต่ำ นั่นเท่ากับว่าคุณเป็นคนที่เห็นแก่ตัวที่สุด หรือว่าคุณต้องการเงิน คุณต้องการเท่าไหร่ว่ามาฉันจะให้
คุณกำลังดูถูกผม ผมไม่ต้องการเงินของคุณแม้แต่แดงเดียว
ถ้าคุณไม่ต้องการเงินแล้วคุณต้องการอะไร ขอให้เห็นใจครอบครัวเราเถอะ ฉันแค่ต้องการให้คุณเก๋ได้รับสิ่งที่ดีที่สุดเท่านั้น ฉันรู้นะว่าคุณเป็นคนดี แต่คนดีอาจจะไม่ใช่คนที่เหมาะสมก็ได้ คุณเก๋กับเชิงชาญคือคู่ที่เหมาะสมกันที่สุด ถ้าคุณรักคุณเก๋จริง คุณก็ควรจะยอมเสียสละ ให้เธอเดินไปสู่ทางที่ดีได้เจอคนที่เหมาะสม ฉันหวังว่าคุณคงเข้าใจหัวอกของคนเป็นพ่อเป็นแม่นะ